สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพค่ะนะคะ พบกับปุ้ยกันอีก เช่นเคยนะคะ วันนี้มาพบกับการอัปเดตนะคะ รถกระบะเข้ามาอีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้เลยค่ะ เป็น ISUZU D'MAX สี่ ประตูเกียร์ออโต้ค่ะ รถปี สองพันสิบห้า นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ คันนี้นะคะจะได้เป็น สี่ ประตู สองจุดห้า Z Prestige นะคะ เกียร์ออโต้มาพร้อมออปชั่นเต็มเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ราคาเสนอขายนะคะอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ยกสูง สี่ ประตูนะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก สองสี่หกหก ค่ะ เจอกับปุ้ยได้ทุกวันนะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพค่ะ นะคะ วันนี้อัปเดตรถกระบะนะคะ สวยๆ แจ่มๆ กันอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ได้เป็นระบบเกียร์ออโต้ค่ะ เป็น สองจุดห้า Z Prestige นะคะ คันนี้จะได้เป็นแม็กเวลมาเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ นะคะ ได้ยาง ยางใหม่มาเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ มาพร้อมแม็กสวยๆนะคะ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก สองสี่หกหก ค่ะ ภายในนะคะจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ระบบเกียร์ออโต้ค่ะ นะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้ปุ่ม push start นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นจอ Android มาเรียบร้อยเลยนะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรค่ะ นะคะสำหรับ ระบบเกียร์ออโต้คันนี้นะคะ เป็นได้เป็น สี่ ประตูยกสูงนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบมองหา สี่ ประตูอยู่นะคะ เกียร์ออโต้สามารถติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ ออกรถฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ จัดยอดเต็มได้เลยนะคะ ฟิล์มติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับ D-Max คันนี้นะคะ ด้านหลังนะคะก็ นะคะเบาะจะได้เป็นเบาะผ้านะคะสำหรับคันนี้ค่ะ แม็กเวลนะคะ แม็กไลเนอร์นะคะคงเดิมนะคะแม็กไลเนอร์ติดรถนะคะ มีกล้องถอยหลังเรียบร้อยนะคะ เป็นตัว Z Prestige รุ่นท็อปสุดนะคะของรุ่น สี่ ประตู นะคะ Z Prestige อันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซลนะคะ รายละเอียดลูกค้าเงื่อนไขการออกรถง่ายมากๆค่ะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้นะคะสำหรับคันนี้ถือว่าเป็นรถสวยอีกหนึ่งคันนะคะ ที่น่าสนใจหนึ่งคันค่ะ ISUZU D-Max นะคะ สองจุดห้า Z Prestige สี่ ประตู ปี สองพันสิบห้า นะคะ ได้เป็นสีขาวมาพร้อมชุดแต่งครบนะคะ แม็ก ได้แม็กเวลทั้งสี่ล้อนะคะ ไมล์วิ่งเพียงแค่แสนหนึ่งหมื่นกิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ลูกค้าไม่สะดวกนะคะ มาจัดไฟแนนซ์ที่กรุงเทพเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ต่างต่างจังหวัดนะคะ ให้ทุกเคสนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก นะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก นะคะ เจอกับปุ้ยได้ทุกวันนะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรี กรุงเทพนะคะ เจอกันได้ทุกวัน เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์เราก็เปิดทำการนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะแอดไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก นะคะ สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะนะคะ ลูกค้ามีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็สามารถออกรถกับปุ้ยได้นะคะ อย่าลืมฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดตามไว้เลยนะคะ ปุ้ยจะมาอัปเดตข้อมูลรถสวยๆ สภาพดีๆ แบบนี้ออกรถง่ายๆกันได้ทุกวันนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ